ห้องกักตัวของประเทศไต้หวันครับ สุดยอดมาก โรงแรมระดับ 5 ดาวครับผม มีทีวี ก็มีโต๊ะกับข้าวกับน้ำ <laughs> เรียกโต๊ะอะไรดีเนาะครับ ห้องน้ำครับผม อย่างดีเลยนะครับห้องน้ำเนาะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ทั้งฝักบงฝักบัวครับผม ยอดมาก ผ้า ชักโครกสะอาดสะอ้านครับ สุดท้ายนี้ขอฝากความคิดถึงไปถึงพิวด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานที่ประเทศไต้หวัน ขอบคุณมากครับ